เอาละครับวันนี้ผมจะมาเอ่ม ถามว่าผมจะมาทำอะไรอ่ะวันนี้ผมจะมา ฮะ มาสู้กับทุกคนที่เป็นเพื่อนกับผมนะฮะในตอนนี้ มา จัดไปฮะ จัดมาละวันนี้มา มาเลย พร้อมบวกแล้ว จัดไป วันนี้จะมาเดี่ยวๆกับทุกคนในทีมผมกันนะฮะ รอเข้าแป๊บนะฮะ โอเค เน็ตผมจะช้าถ้าเน็ตผมช้าไปหน่อยก็ต้อง sorry กันด้วยนะฮะ ซึ่งเน็ตผมใช้อย่างนี้อยู่แล้วฮะโอเค เพราะมันเป็นการให้เสียเวลาไปกันเลยละกันอืม go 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 แต่ต้องอัพแต่ดูเหมือนต้องอัพขึ้นอัพตัวละครก่อนนะครับดูดูทรงแล้วโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปอัพตัวละครกันก่อนเลยละกัน ให้เป็นการเสียเวลาฮะ อ่ะอัพให้ดูกันสุดๆนี่แหละแบบไม่มีการตัดตรงตัดต่ออะไรฮะ โอเค ว้าว ใช้ได้อยู่เนี่ยโอเค
こんなに強くなったんですもの。
ได้เวลาอัพตัวละครนะฮะ มีเท่าไหร่ก็ใส่ให้สุดนะฮะตอนนี้ ปั๊ม ใส่เข้าไป เอาเข้าไป เอาเข้าไปอีก ยุงแดงวันนี้ต้องขึ้นกรอบ เมืองได้แน่นอนเอาเข้าไป เอาเข้าไป อัปเกรด ยังอัพได้อีกเหรอ
何それ、くだらないな。
ต่อไปก็อัพเด็กเปรตต่อเลยนะฮะ เอาให้ถึงกรอบ กรอบม่วงบอกหนึ่งไปเลยทุกตัว ทุกตัวจะต้องสุดอยู่แล้วปั๊มไป เอาเข้าไป ยัดอีก ยัดเข้าไป ดูเหมือนว่าต้องต้องใช้เศษโคตรเยอะเลยนะฮะ กว่าจะกรอบม่วงบอกหนึ่งได้นะฮะ งั้นก็เอาแค่ยูไปก่อนแล้วกัน
こんなに強くなったんで。
うん。身体機能の向上だけでなく。
ตัวนี้ตัวนี้ยังไม่ต้องปั้นนะฮะ งั้นเดี๋ยวเราไปสู้กันเลย สู้กับทุกคนที่เป็นเพื่อนกับผม เริ่มจากคนแรก ไป ดูเหมือนว่าโซนิกวีสองฝั่งเขาจะเปิดก่อนนะ เปิดมาด้วย เปิดมาในฝั่งผมนะฮะ แล้วก็ กาโร่เคาะกลับไป หน้าหน้ากากหวาน วี สอง หน้ากาก วี หวาน วี สอง บัฟสปีดมา กาโร่เคาะกลับไป
不愉快消えて。
ธาตุ วี สอง ของเขา โป้ง ทีมเกือบหายนะ กาโร่เคาะกลับไป แล้วก็วัคซีนแมนร่างสองสีสะบั้นกลับมา คนคนแรกก็แพ้แพ้อนาถนะฮะ คนต่อไปเลย โซนิก วี สอง เขาเปิดก่อนนะฮะ โซนิก วี สอง บัฟบัฟสปีดไปฝั่งสีเงา
不愉快
ถ้าซึมากิฝั่งเขาก็
消えて。
เคลื่อนหินทำลายฟ้ากลับไปเกือบตายทั้งทีม การโล่เคากลับไป ไม่เข้าเลยนะฮะ หน้ากากหวาน วี สอง ร้องร้องเพลงสวดกลับมา แหก ตามเคย คนที่สาม หน้ากากหวาน วี สอง เขาร้องร้องร้องเพลง ร้องเพลงเปิดมาก่อนเลย โป๊ะโป๊ะ
不愉快
ถ้าเซมากีเคลื่อนหินทำลายฟ้ามาโป้ง
消えて。
แตกทั้งทีม ไปต่อ ตอนนี้ โซนิกวีสองทีครับบัสสปีดกลับมา ฝังสีเงากลับมา
次は頭取ってあげる。
ยุงยุงปาดมาใส่ยุงผมปะโป้ม ยุงผมแตก
不愉快消えて。
แล้วก็ถ้าซื้อมากี่วีสองเลื่อนหินทำลายฟ้าโป้ง หมดหมดทีมแน่นอนตรงนี้เออ ปะ ต่อนะฮะ ไป คนนี้ หน้าหน้ากากหวานวีสองเขาใช้ ถ้าใช้ร้องเพลงท่ามาก่อนเลยโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ กาโร่ข้อกลับไป ฟักซีแมนร่างสองสีจะบ้านกลับมาแตก ต่อนะฮะ เด็กเปรตเขาเด็กเปรตเขาแขนกลอรมาดมาทำให้ผมติดสตัน แต่ไม่ติดสักตัว
次は頭取ってあげる。
ยุงแดงผมปาดกลับไปคราวนี้ฟังเฟง วัคซีนแมนสีสะบั้นไป ก็ตึงอยู่นะนี่สงครามในวันนี้ อะตอมิกลูกรักไกหงิด ใช้ใช้อะตอมิกซิสเต็มสวนกลับไป กากาโร่ใช้ท่าสวนสวนกลับมากาโร่ปับปบปับปบเละ เกือบหายทั้งเกือบหายทั้งทีมแล้วด้วงด้วงฮิวเลือดไป ซอมบี้แมนยิงธรรมดา จีจีนอตวีสอง จีนอตวีสองระเบิดปืนเก็บกลไป ต่อไปก็เด็กเป็ดเด็กเป็ดแข่งกลอลหมาดกลับมา ทีมผมแตกหมดเลยฮะโอ้ สู้ไม่ได้ว่ะ มาต่อนะฮะ
不愉快
ธาตุวีสองเขาได้เปิดไม่ธาตุวีสองเขาได้เคลื่อนหินทางไฟฟ้ามาก่อนเลย
消えて。
กาโร่ว่ากลับไปยุง
次は頭取ってあげる。
ยุงยุงแดงสวนกลับไป มา หมาเฝ้าบ้านแมน อันตีสวนกลับมา โปะ โคโคเคสึอันตีสวนกลับมา โป้งป้างแปะ ลายต่อไปนะฮะ มา เกิดมา
不愉快、消えて。
ถ้าซื้อมากี่วีสองเลื่อนหินทำลายฟ้ามาโป้ง ต่อ ยุง
次は頭取ってあげる。
ยุงแดงใช้ตีสวนกลับไป
次は頭取ってあげる。
ยุงยุงแดงสวนกลับมา ปั๊บปัง เด็ก เด็กเป๋ใช้แขนองกลอรมาสวนกลับมา อะอะตอมิอะตอมิคิสเซมสวนกลับมาโป๊ก หมาเฝ้าบ้านแมนเคาะกลับไป ทีมหายทั้งทีมนะฮะ ต่อไป
不愉快、
โบ
消えて。
ฮัทฮัทวีสองอันตีสวนกลับมา เกือบหาย ตัวเฮียอะไรไม่รู้อันตีสวนกลับมา แตกหมดทั้งทีม ลายสุดท้ายนะฮะ ไป ฮัทวีสองอัน
不愉快、消えて。
อันเลื่อนหินทำลายฟ้ามา โบ้ง
螺旋焼却砲。
ตามเคยฮะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ งั้น ถ้างั้นวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ